ยนอ มาแล้วของฝากต้องตาแล้วจะคอยเมื่อ เจ้าภาพเขามีหยังกินกระแตงมาทั้งทีเด้อ ลูกหลานเขาจะได้กินข้าวแล้วบัดนี้สิได้เข้าชิงสู่แล้วบัดนี้รับชิงสู่ต่อเรียกวิญญาณแล้วนี่ก็เข้าชิงสู่ต่อให้เขากินข้าวตอนนี้ขึ้นหน้าแม่ท้องไปกระสิปั่นกินจะเล็กจะน้อยเท่านั้นแต่ว่า ตำบักหุ่งไม่พอกินแล้วก็อยาก แกงได้ว่านามาทุตะคุกะจะตาควบนอบน้อมจอมพระธรรมผู้ลือโลกนอบน้อมธรรมพระเขาแล้วเลี้ยวอื่นว่าพระธรรมอีกพระสังเลือดลำเลี้ยวนออาริยะขอย่อมือข้าเราอะต่อพระเขาของงานขอให้เจ้าภาพท่านผู้ต่างก่อกองบุญสารทุนสินทรัพย์ออกมากมายไหลลุ่นต่างผู้ตนเอาไว้นำผู้ตายกันสากร พ่อแก้วเอ้ย คุณพ่อแก้วสัจจมณีนายสมศักดิ์สัจจมณีมาระบอกฝากตองตาเดียวจะคอยไปมือนี้เป็นงานตั้งกองบุญคุณพ่อคนมาอ่ออังแน่นเต็มกลมกว้างสนามพากันเลี้ยงข้าวน้ำโภชนาอาหารมีตะวันทั้งข้าวข้าวไปเหนือใต้คนไกลมาเขาเอาบุญดาบตื่นบุญบ้านอื่นก็บอกคือบ้านนี้มีนาวาสาเท่งฟังเสียงดังเป่งๆทางมวยบริการมือนี้เป็นบุญงานบอกทานตอนเจ้าให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าผู้ใดไปโมรณะอยากพี่น้องตัวหน้าเตรียมพร้อมทุกประการแขกตั้งใจไทยตั้งบ้านมาห่วมโมทนาพอสถากสาธุแม่สถากสาธุสู่คนยอดหอม
แม่นบ่ อีหยัง ฮะ บ่
หอมไปถึงเมืองฟ้าโลกาพื้นตำจ้างหมอลำต่ำหมอลำทองสีสลองฟังเสียงมงมงของดังสนั่นขึ้นว่าบน นี่ในเรื่องของมวยหอยอยู่นั่น มาดูตูดตั้งแต่ดวงวิญญาณผู้คนตายลงไปแล้วจากที่ไปใส่แล้วทางใดบ่ฮู้หอมคุณพ่อไรแม่บัว หนูเข็มเอ คุณพ่อแดงแม่ละมุนสัจจมานีเอ้ยมาละมองปากต้องตาแล้วจะคอยไป
นั่งตรงวันลง นั่งลง
โอ้ยฟังเสียงมุงมุงของดังสนั่นขึ้นว่าบนมารู้ตูดตั้งแต่ดวงวิญญาณผู้คนตายลงไปแล้วจากที่ไปใส่แล้วทั้งใจบ่ฮู้หอมหอมกินถูกกินเทียนกับทั้งจันแม่คู่ขั้นหูตาวมาเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ เจ้าภาพศรัทธาให้จุดธูปจุดเทียนบอกเรากล่าวเตือนหมอลำท่องแฟนสิเรียกดวงวิญญาณมาให้จังได้ว่ามาเยอะมาเยอะดวงวิญญาณเอ้ยมันอยู่ไปอยู่ต้น ในป่าดงดิบหนทางไปไกลลิบให้ด่วนมาอย่ารอซาข้าได้ยินเสียงขาทองเป็นลำจำมาเนอยู่น้ำโคกอยู่น้ำแก่อยู่ใต้ทุนตารางเหล่าแก้วเฝ้าอยู่นั่นหรือเจ้าอยู่ภาคบ้านขอแค่รถแก่สวนหรือจะไปติดอวนพอจายุ่มที่บ้านเจ้ามีนายคุ้มมาเฝ้าหรือเขาบ่ทัน ปล่อยยุ่มที่บ้านในหน่อยบ่ทันใดก็คอยมาคิดตัวน้ำมวยนาสิเกินขาดแรงไง ให้จะมาไว้ไว้จะอยู่นั่นหลายนาพอจะท่าเพิ่งหามาให้จัดการนำจงยินเสียงเอื้อเจ้าแลนกองทงคัดตกหลุมเจ้าจะลมกองวานจะยาเท
อยู่บ้านคำอ้อค่ะ
ของบุญเนี่ยเอ
บ้านคำอ้อจังหวัด
ตาเสือมอนบุญ สละทุนสินทรัพย์ออกมาไปไหลลงสั่งกุศลเอาไว้นำผู้ตายกันสากล
อุดร
โอ้
อำเภอหนองหาน
ย นอ มาละของฝากตอนสาแล้วจะคอยเมื่อ
คือโฮมดีแท้ กำลังโฮม
พอตาท่าเพิ่งมีใจเอื้อเฟือ
โฮมบ่พอข้าวก็แดดดอกจ้า
แฟนตาท่าเพิ่งมีใจเอื้อเฟือได้ทำเพื่อหวังผล
เดี๋ยวก็แดดออก
ที่เด็กเด็กคุณพ่อแก้วเอ้ยคุณพ่อนายเอ้ยคุณแม่ละมุนเอ้ยคุณพ่อแดงเอ้ยที่เด็กตั้งแต่เขายังเป็นคนเจ้าได้ทำบุญไป ไปทางไหนกลับมาถอนไว้ไว้กลับมาก่อนมาละของฝากตอนตาเดียวจะคอยไป ของม้วนนี้ฝากไว้กับเจ้าแม่ธรณีเป็นสักขีพยานว่าได้ท่านลงไปแล้วให้แม่ธรณีแก้วจัดการน้ำจงสั่งหานี่จะคอยเบิ่งมาพอจะพบกันเมื่อนี้นั่นได้ถึงเพียวสารสั่งกุศลผลทานอย่าได้มากวนกลัวไปสั่งตัวอยู่ทั้งหน้าอย่ากลับมาให้ยันจันแดนสวรรค์เปิดอาไปนายดวงเลยพอสะท้ายเอ้ยแม่สะท้ายเอ้ยตาท้าเอ้ย โอ้ย โอ้ย นอ
กฐินจ้า
โอ้ยแรงกว่าสัญญาณเจ้าผู้หวังรับดับสูญเส้นมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้เสิญวิญญาณของเจ้ามาฟังลำน้ำหมู่มือนี้เป็นหมอลำครูมาฉลองสืบให้คืนนี้มวนอีหลีตายเป็นผีไปบ่มีวันกลับหลับบ่มีวันคืน ตื่นมาบ่มีแล้วลูกว่าเสียดายแก้วเคยกันเคยกอดเคยออดออดเบาน้ำเจ้าอยู่ยังคืนอีพ่อเอ้ย โอ้ยเสิร์วิญญาณของเจ้าผู้ล่วงลับดับสูญเส้นมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้เรื่องยานดีวิญญาณให้ไปทางไหนก็แล้วแต่ ส่วนกุศลที่เผยแผ่ให้น้ำเจ้ามือที่มีแผ่สู่แนว พอได้เอ้ยเจ้าได้ตายไปเป็นต่างหากินยาอยู่รอผู้ทางใดหนอแม่ละพุทธเอ้ยเจ้าได้ตายไปเป็นหนูหากินอยู่รอหวยตายเป็นข้วยบักตู้ต้นคันเทอยู่กุน กุนทางใดเด้ ตายเป็นเดียวแค่หน่อยหน่อยแขวหัวโยนอยู่ใจหนอตายแต่เป็นยกเข้าห้องกูเอาขวัญตายแต่เป็นยกเข้าน้อยอภัยอารมณ์ตีตายแต่เป็นสลีโอดโอยนอข้างห้องวิญญาณเอ้ย จะไปหลงมองทางใดไก่เก่าเมื่อ ให้จะมากินข้าวแม่ได้แตงใส่ผ้าให้จะมากินปลาแม่ได้แตงใส่ถ้วยมีทั้งกล้วยและอ้อยทุกสิ่งของท่านมีทั้งวันทั้งข้าวส่วนหมอเกียงมีทั้งเสือและสินเครื่องนุ่งอาภรณ์มีทั้งสูงและเสือเครื่องนุ่งอาภรณ์ของงามอ้อนเรื่องยศผู้ตายนอกไปแล้วมืออื่นเจ้าที่ท่านให้แก่สงฆ์สงฆ์สิทรงให้เจ้าผ่านต่อธรณีผู้เพื่อเป็นสักขีรักษาวิญญาณไว้ พอไรเอ่ยแม่ละมุนเอ่ยพอสมศักดิ์เอ่ยเจ้าจะบัวละเลยหรือลบจะลงมวนท่านได้ยินลูกเอิญท่านได้ยินแม่เอิญน้องจงเจ้าให้ด่วนมา โอ้ยหรือขมัดสอบไว้เขียนเจ้ายังบ่ว่าบ่โพย หรือขมัดตาไว้บ่เห็นหงทางสีเดินข้าได้ยินเสียงเอิญนี่ไว้ไว้เฝ้าฟังมากินข้าวน้ำตาแล้วยังคอยไปผู้สนส่วนเจ้าสีได้นั่นมีมากอักขูลูกให้ลงทุนจับไปแกงทานวันนี้บารมีน้ำคำไม่น้ำช่วยก้มฟังให้คุณพ่อนั้นได้ดังให้คุณแม่นั้นได้ดังวิมานทองสันป่าบนเด้อเจ้าคอยต้มท่านนิมนต์ชาตินี้มีแต่ความสุขเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้ออันตรายภัยทุกสิ่งใดอย่ามาตวงลาบ่ของบุญแล้วให้เจ้านี้ถึงว่าฟ้าตะวันทองขันยองยอง เห็นจะควนนอของน้องไปของทา อยู่สวรรค์ไปของทาอยู่สวรรค์เด้อดวงวิญญาณเอ้ย โอ้ย นอ สาธุ ดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ผู้ล่วงลับดับขันหากว่ามีจริง มือนี้คุณแม่เฮา ได้สร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เป็นกองบุญบักใหญ่ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮารับเอาเด้อหากคุณพ่อคุณแม่บ่ทันได้ไปสู่สวงสวรรค์ หากคุณพ่อคุณแม่เฮาบ่ทันได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหากคุณพ่อคุณแม่เฮาวิตกรรมจากมรณกรับเอาเถอะเด้อแม่เด้อรับตอนใด มื้ออื่นเช้าพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาสันจังหันนี่เพิ่นก็จะว่ายัตถาวริวหะ บวยว่าเพิ่นว่ายัตถาปุ๊บกองบุญหอดมือพ่อมือแม่เฮาปับพี่น้องเอามาได้ฟังไอ้สายเยินสิมาสรุปดวงวิญญาณมาจากไหนแม่ต้องเป็นขอไปเศร้าเกี่ยวหมากบ่เด้อแม่เด้อ เขาอยากเกี่ยวหมากแล้วก็บ่ได้เกี่ยวหมากปากค่อยขาวบ่นะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขอเป็นตัวแทนของคุณพ่อแก้วสัจจมณี นายสมศักดิ์สัจจมณีคุณพ่อไล่คุณแม่บัวหนูเข็ม คุณพ่อแดง คุณแม่ละมุนสัจจมณี ผมขอเป็นตัวแทนของเพิ่นเว้ากับพี่กับน้อง กับพ่อกับแม่ผู้มากินมาทานผู้มาทำบุญร่วมกันสุมือนี้นะครับ โอ้ย บุญเอ๋ยบุญคุณล้ำคือศีลธรรมของพ่อแม่ บุญเอ๋ยบุญคุณล้ำคือคุณธรรมของพ่อแม่ เลี้ยงเฮามาตั้งแต่ตีนท้อหอยกิบกี้ บัดเดี๋ยวนี้ เพิ่นลวงไล่ลูกหลานให้แม่นจมน้ำ ปันนี้ราดีถวนบ่ละบวนแล้วทุกอย่างญาติพี่น้องได้สร้างบุญคำแม่นสงงำวิญญาณไปสู่กรรมปรโลกลาหนีย้อนว่ามีเวรกรรมในจองงำเพมาง บ่มีทางสิหนีพ้นเด้อคนน้อยใหญ่ไผก็ต้องได้พอ คือแท้มันดังกันความตายนั้นบ่ได้เลือกคนใดบ่เลือกวันเวลาขันหอดยามกะตายแท้และบ่เห็นพ่อดีว่าวันไหนสิมาฮอดจักสิจอดอยู่หมองบ่ไหนเทบ่แน่นอนบางคนเฮ็ดสร้างไว้เฮือนตึกใหญ่หลังสูงมีเงินทองกองกือมากมายหลายล้นบัดน้ำตายตายบ่มีเงินสน ตายอยู่ข้างถนน ตายสนอยู่น้ำป่าตายบ่มีแผ่นผ้าแพ้ตุ่มแผ่นหอคิงสิ่งมูนี้ก็แล้วแต่บุญกรรมของไผทำแนวใดก็หับไปแนวนั้นมันบ่หนีไกลข้างเว้นกรรมน้ำจองคือดังเงาแท้แท้เทียมข้างบ่ห่างหนีผู้ตายไปจังสี่ขั้นมีบาปกรรมหลายก็ไปทรมานทุกตื่มทวีหนักหนาถือเขาตีเขาขาเอาไฟล้นจุดจีหนีก็หนีบ่พ้นจนสิ้นเป็นสวงเวรเป็นเพราะทำบาปไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์ตายแล้วลงไปมุดจัวใบหงายปีนปีนขึ้นเทิงกกยิวหนามยาวยาวเขาเสียบใส่ แห้งศพเล็กกาศพทองลากใส่ไปกินซ้ำแม่นำนี้ขั้นลูกเมียอยู่พี่บ่สั่งก่อบุญนำขั้นลูกหลานอยู่พี่บ่สั่งก่อบุญนำต้องใส่เบิดเป็นกรรมจังสิหนีไปได้ท่านผู้ใดมีคนสั่งทำบุญนำนั่นใครแน่พ่อได้ถอนไถแก่เจ้านายให้เพิ่นปล่อยวางคือหมู่เจ้าได้สั่งอุทิศส่วนไปหาเกินดีสาเหลือเกินเจ้าเหตุบุญนอไปให้ผู้ตายไปกะใจปลื้มปิตินำพร้อมทำย่อมือนำพี่น้องผู้มาพองบันซอยโมกองบุญตั้งโจโกได้รับส่วนเอาเบิดทั้งอาหารวันผ้าแต่งมาได้กินแล้วแนวของนัวของสมขมบีเพียอ่อนผ่าพรมอนเสือบุง ยาเขียวหมากผู้ หมู่พี่น้องหาใส่จดเบิด